And the pier. Alight here for.
โอเคเดี๋ยวผมไป ขึ้นเรือนะน่าจะอีกประมาณ10 นาทีนะครับ ก็ตรงนี้เป็นท่าน้ำนนท์นะครับจะมีห้องน้ำด้วยแต่เสียเงินเสียตังค์นะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าสะดวก โอเคเดี๋ยวรอ ไปดูเรือกันนะครับ ก็จะมีเรือข้ามฟากด้วยนะครับตรงนี้นะ น่าจะซื้อตั๋วบนเรือ อ๋อเหมือนจะมีเรือจอดอยู่แล้วนะ ไปเลยละกัน ไปนั่งเล่นบนเรือดีกว่าเนาะ ตอนนี้ช่วงเช้าก่อนเที่ยงก็พระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวเรานั่งฝั่งขวากันก็จะได้วิววัดอรุณด้วยโอเค นี่เรือข้ามฟากไป อะไรนะ บุญศรี บางสีเมืองบางสีเมืองขออภัยครับ ผมเคยนั่งทีหนึ่ง โหปลาเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ โอเคเดี๋ยวเราไป เลือกที่นั่งกันนะครับรู้สึกว่าฝั่งขวานี่จะ เกือบเต็มแล้วมั้ง <laughs> โอเคอีกประมาณ 10 9 นาที9 นาทีนะครับเรือออกนะ เรือลำนี้เลยที่เราจะไปบรรจุคนได้150นะครับเป็นธงเหลืองนะเพื่อนๆ โอเคปะโอ้โห แน่นเลยเพื่อนๆ สำหรับเรือธงเหลืองนะครับก็จะเริ่มจากท่าน้ำนนท์ไปพระราม 5วัดเขียนวัดตึกนะครับ แล้วก็ไป พระราม 7วัดสร้อยทองบางโพ เกียรติกายนะครับพายัพ สังฮีเทเวศ พระอาทิตย์ปิ่นเกล้า ท่ารถไฟนะครับ พานกวังหลัง ท่าช้างท่าเตียน ท่าราชินีนะครับ สะพานพุทธ ราชวงศ์ กรมเจ้าท่าศรีพระยา ไอคอนสยามไม่แน่ใจเป็นรูปดาวผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปสุดที่ท่าสาทรแต่จริงๆก็คือจะต่างกับท่าสีส้มไม่กี่ท่าเองฮะไม่จอดแค่ วัดเขมาเขียวไข่กาพรมชน โอเรนเต็น เคเขาบอกว่าค่ารถคนละ21 บาทนะครับ
มีเสียงประกาศนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงเลยเรือลำนี้เสียงดังมาก พนักงานก็ดังลำโพงก็ดัง
โอเคครับ ออกแล้วนะครับ 10 โมง11นะครับ ก็คาดว่าจะเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมไปลงไปขึ้นที่ท่ากรมเจ้าท่านะครับ สถานีแรกพระราม 5 นะครับ ใต้สะพานเหมือนจะเป็นท่าเรือใหม่ได้นะครับ
วัดตึก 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 สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ พระรามเจ็ด พระรามเจ็ด And the pier.
เขาทำท่าเรือใหม่นะครับ ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะ แต่รู้สึกว่าเป็นช่วงที่มันจะมีแบบมาจัดอีเวนต์ขายของแบบงานวัดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้
ท่าเรือต่อไป วัดสร้อยทอง Next pier วัดสร้อยทอง ท่าเรือต่อไป บางโพ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน ได้ที่ท่าเรือนี้ บางโพ บางโพ For passengers alighting here. เกียกกาย เกียกกาย สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป เทเวศร์ เทเวศ เทเวศ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ พระอาทิตย์ ผู้โดยสารสามารถไป ตรอกข้าวสาร ได้ที่ท่าเรือนี้
โอเค ตอนนี้ท่าพระอาทิตย์นะครับกำลังจะไปท่าปิ่นเกล้านะ ท่าพระปิ่นเกล้านะครับ
Next Pier พรานนก
ท่าเรือหน้าเป็นท่าเตียนนะครับ ถ้าเกิดจะไปวัดอรุณก็ต้องลงตรงนี้แล้วก็ข้ามฟากไปนะครับ
Next Pier ราชินี สะพานพุทธ ใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชวงศ์
นี้ก็ ท่าเรือราชวงศ์นะ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นที่ท่าเรือกรมเจ้าท่านะ เป็นสถานีต่อไปแล้วนะครับ แต่ถึงแล้วนะกรมเจ้าท่านะ ก็ใช้เวลาเดี๋ยวนะ ประมาณชั่วโมง 14 นาทีนะครับ ตรงนี้นั่งเล่นได้ โอเค ถึงท่าเรือกรมเจ้าท่าละเรียบร้อย 21 บาทคุ้มมากนะครับ เป็นเรือธงเหลืองนะเพื่อนๆ นั่งเล่นได้จากท่าน้ำนนท์มาประมาณชั่วโมง 10 นาทีนะครับ นิด ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ